ดีจ้า วันนี้วันเสาร์ที่ 15 ตุลาคม ก็ยังเช้าอยู่ 10 โมง อากาศข้างนอกก็เย็นๆ ลมพัด ผมกำลังจะไปรับเพื่อน เพราะว่าวันนี้จะไปตลาดคาวทาวน์กับครูแล้วก็เพื่อนที่โบสถ์ ที่นี่จะเป็นเหมือนตลาดนัดบ้านเราแหละ คาวทาวน์อาจจะเป็นชื่อ เหมือนของคาวบอยมั้งก็ไม่แน่ใจ โอ๊ตเคยไปมาแล้วเมื่อตอนมาใหม่ๆ 2 ปีที่แล้วนู่น จะมีโรดิโอโชว์จะเป็นการโชว์พวกคาวบอยเขาจะนั่งบนม้าบนไม่ใช่ม้าบนหลังวัวพยศอะ ปีเตอร์บอกอยากดู แต่ว่าเขาจะมีโชว์ตอนฤดูร้อน ตอนเย็น ไม่แน่นะฤดูร้อนหน้าอาจจะได้ไปกับมิสเตอร์อีก ตอนนี้เราไปกันเลยดีกว่านะ ตอนนี้ 10 โมงครึ่ง มาถึงจุดนัดพบแล้วคือที่โบสถ์ ไปรับวิมา ครูมาแล้วกับ เพื่อนอีกคนนึงไม่รู้จักเหมือนกัน เขาไปกินโดนัทกันเราก็รออยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะมีเพื่อนๆมาสมทบ เราก็มาถึงแล้วนะคะ
Rodeo season's over.
จอดรถ กันเรียบร้อย
But for years, this used to be a place. Yeah, for years this was all
นะคะ เราก็
town. So they still bring in
เตรียมตัวกัน
a bunch of horses
เดินเที่ยว
And it might be, they may be Chincoteague or Assateague horses in Virginia.
อยู่ไหน
National Parks where people once
อ้าวจำชื่อไม่ได้
New Jersey.
นี่นะ ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะ ก็จะเป็นตลาด เห็นไหม ก็จะเป็นตลาดนี้ เสื้อผ้าขาย มีกระเป๋า เหมือนจตุจักรไหมเนอะ เหมือนจตุจักรเลย นี่น่าจะเป็นน้ำยาอะไรก็ไม่รู้ค่ะ เยอะแยะเลย อ๋อเป็น น้ำหอม น้ำหอม มากมาย แล้วก็จะเป็นโลชั่น โลชั่น มีเครื่องประดับผมก็มีนะ ยางรัดผมกิ๊บ ต่างๆ อันนี้ก็มาอยู่ถนนข้างนอกแล้วนะ จะมีของขาย สองข้างทางเลย กระเป๋า รูป กางเกง หมวก มีหมวกด้วย เห็นไหม วิหมวกสักใบไหมวิ
เดี๋ยวนะเขาอ่ะ
ยังไม่เอา อันนี้ค่ะร้านรองเท้า กางเกงยีน ไปดูไหม จะขายอะไรอันนั้น ใช่ แป้ง น้ำหอม นี่ก็จะเป็นธูปหอม น้ำมันหอมให้ น้ำมันหอม ธูปหอม เสื้อผ้าเด็กก็มี ไหม ฮัลโหล เสื้อผ้าเด็ก ก็เท่าไหร่ 5 บาท 5 เหรียญ ของเล่น คิตตี้ พวงกุญแจ กระเป๋า เครื่องประดับก็มี จิวเวลรี่ อ้าว แผงนี้สำหรับฟังเพลง ขายกระเป๋าโทรศัพท์ ซองใส่โทรศัพท์ กระเป๋าถือ ถุงเท้า ผ้าพันคอ ก็มีขายถุงเท้า ขายผ้าพันคอ แล้วก็ด้านในก็จะมีอีก เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปข้างใน ตอนนี้เข้ามาข้างในอีก ใส่แว่น นู่นเยอะแยะเลย สุดลูกหูลูกตา ขายกางเกง นะคะ กระเป๋า เยอะแยะไปหมดเลย วิเป็นไกด์หน่อยสิคะ เหมือนอะไรคะ เหมือนบ้านเราเหมือนตรงไหน
เจเจเหรอ
เหมือนอะไร เหมือนจตุจักรไหม หรือเหมือนงานเกษตร นี่ขายอาหาร เหมือนงานเกษตร ขายผ้าพันคอ ฮะ มีรองเท้า มีบูทด้วย วิเอาบูทไหม
No.
รองเท้าบูท เครื่องสำอาง ถุงเท้า รองเท้า มีร้านขายวิกด้วยอ่ะ สนใจอยากซื้อวิก ไหมมีร้านขายวิกด้วย
Ah, no. Yeah, uh-huh. Can you give him that one? Give him that one.
เอาสักอันดีไหม
You can pass me the money.
Well, I'm not with them.
He gonna put it in a bag for you.
Yes, yes. You said two, right? Two and I get the product.
You gonna get two. Downside. You gonna get two in the product. Yeah.
Oh, he work here.
Two wigs in the product.
How much for the short one?
That one right there is $25.
25?
25.
Wait a minute now.
25 บาท
I don't want to get two exactly the same.
ก็น่ารักดีนะ
That looks so much like that one there.
เดี๋ยวจะลองสักหน่อยว่าเอาแบบไหนดี เดี๋ยวขอดูก่อนนะ น่าสนใจ เออ น่าสนใจ บ้างได้ผมใหม่ครับใส่เลย <laughs> ลองเปลี่ยนดูซินะตอนนี้มาอยู่ข้างนอก แล้วมีไม้อยู่ตรงนู้น ขายต้นไม้ กระเป๋าสวยนะ เออ กระเป๋าสวยนะร้านเนี้ย
ไงใส่แล้วมีคนทักเลยเห็นไหม
เออแต่มันยังไม่คุ้นหน้าไง มีคนมาทัก ซื้อวิก ใส่วิกใหม่ ข้างนอก ตอนนี้เข้ามาอีกฟากหนึ่งแล้วนะ ก็มีเครื่องเขียนเขาขายเครื่องเขียน ก็ยังมีตลาดเข้าไปอีกข้างใน ใช่ เดี๋ยวเราวนมา ก็ยังมีเยอะอยู่ มีขายทำขนม ขายเลย ตอนนี้เราออกมาข้างนอกอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะ ก็มีตลาดอยู่เห็นไหม ก็ใหญ่พอสมควร นะไปเดี๋ยวเราไปเดินกันต่อ ตรงนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งนะ ดูกว้างๆ เยอะมาก เยอะจริงๆ กี้ไปเสียเงินมาแล้ว เขามีร้านขายของเก่า ซื้อเสื้อมาเสื้อแขนยาวไว้ใส่ตอนช่วงเนี้ย เพราะว่ามันไม่ถึงกับหนาวมากแล้วก็ไม่ร้อน ว่ามีแต่เสื้อใส่ตอนร้อนเลย แล้วก็ตอนหนาวเลย แล้วตอนนี้ก็เลยว่าจะเดินไปนั่งกินขนมกันในรถแล้วไม่อยากเดินแล้วเมื่อยร้อนด้วย ทั้งร้อนและเย็นด้วยกันบอกไม่ถูกลมพัด มาชิกเดินริ้วริ้วริ้วเลย <laughs> โอ้เห็นไหมลมพัด พัดพัด เดี๋ยวคงสักแป๊บหนึ่งเขาคงจะกลับกันแล้วมั้งนะ มาแวะที่ร้าน ชุดคาวบอยกันนะคะ ทุกคนก็เข้าไปไม่รู้ว่าใครจะซื้อชุดกันบ้างหรือเปล่านะ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน เข้าไปดูกันเลย Hey, oh good, how are you? Yeah. ที่ภายในร้านนะคะ I'm sorry เหยียบเท้าเพื่อน <laughs> ก็จะเป็นชุดคาวบอยเห็นไหม สวยนะ น่ารัก น่ารัก ก็จะเป็นคาวบอยทั้งหมดเลย ก็จะมีรองเท้าบูทเต็มเลย ตรงนี้ก็จะเป็นรองเท้าบูท ทั้งหมด ครอบครัวนี้นะคะ Interesting. Anything interesting?
<laughs> Everything is interesting here.
Yeah. Everything.
Yeah.
Yeah. ก็มีแต่สวยๆ ทั้งนั้นเลย
Beautiful.
Beautiful รอบๆรูปปั้นม้า ชอบจังเลย น่ารักไหม
Well, we're up
น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย นี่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 ดูนี้ นี่นี่เห็นไหม ชอบไหม ชอบชอบชอบรูปปั้นม้า นี่นี่ เป็นไงล่ะ แต่แพงไปนิดนึง 50 เหรียญ แอบแพง แอบแพงเลยไม่ไหว เดี๋ยวไว้ถ้า กลับไปปั้น
Okay, I see you Monday because you didn't come.
แล้วคงจะปั้นลองปั้นดู ปั้นใช้สักอัน น่ารักไหม
Okay. I'm fine. I'm good. I see you Monday, okay?
กบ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 
Yeah, we're going over next door.
เนี่ยเราก็ ไป จะถ่ายรูปกัน แรงมากเลย ร้าน นี้เป็นร้านเล็กๆ ร้านเล็กๆจะมีหมวกให้ เจ้าของร้าน ให้ <laughs> จอดกันตรงแผงขายผักข้างถนนนะก็จะเป็นผักสดจากไร่ทั้งหมดเลย ผักสดจากไร่ ลมแรงมากๆก็จะมีหลายอย่าง มีทั้ง แตงไม่รู้เขาเรียกว่าแตงอะไรทองใหญ่ ถั่ว ทองลูกเบลอเลยเห็นไหม ให้ ก็จะเป็นแผงยาวไปดู ไม่ได้ไปกินอาหารกันนะคะ ก็ทริปวันนี้เราก็จบกันตรงนี้เดี๋ยวจะขับรถไปส่งเพื่อนที่โบสถ์แล้วก็กลับบ้านอ๋อไปส่งวิก่อนสิลืมไปนะ ก็เจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ นะสะพานเดลบายเมมโมเรียม เสียตังค์ด้วย เสียตังค์ก่อนนะ